เคยไหมที่แมวของคุณจ้องไปในความว่างเปล่า เหมือนกำลังเห็นอะไรบางอย่าง สายตาคู่นั้นซ่อนความลับอะไรไว้กันแน่ คนโบราณเชื่อว่า แมวคือผู้เชื่อมต่อระหว่างสองโลก แต่วิทยาศาสตร์กลับมีคำตอบที่น่าทึ่งยิ่งกว่า ในดวงตาของมันมีชั้นสะท้อนแสงพิเศษอยู่ทำให้โลกในความมืดของมันสว่างกว่าเราถึง 6 เท่า ในขณะที่โลกของมนุษย์ แทบจะมองไม่เห็นอะไรเลย ยังไม่หมดแค่นั้น หูของมันคือสุดยอดเรดาร์ ได้ยินแม้กระทั่งเสียงเล็กๆ ที่เราไม่มีวันได้ยิน ประสาทซับกลิ่นก็ไวเกินกว่าที่เราจะจินตนาการ เมื่อรวมทุกประสาทสัมผัส ภาพที่เห็นจึงเปลี่ยนไป สิ่งที่เราคิดว่าเป็นผีอาจเป็นแค่แมลงตัวจิ๋วหรือเงาสะท้อนจากไฟหน้ารถที่แล่นผ่านไป แท้จริงแล้ว แมวไม่ได้เห็นวิญญาณ แต่มันรับรู้โลกในมิติที่ละเอียดอ่อนเกินกว่าเราจะเข้าใจ แล้วแมวของคุณล่ะ เคยทำให้คุณขนลุกบ้างไหมเล่าให้ฟังหน่อยสิ